นานแล้ว
ใจเย็น สวัสดีครับ
อันอันนี้มันเลยเวลาแล้วเลยเวลาเขา
กรุงไกล
แกไปเยี่ยวมาแล้วเมื่อกี้
เพราะว่าเพราะเพราะว่าเพราะว่าพี่เท่งก็เพิ่งมาไง
ก็เมื่อกี้ยืนเยี่ยวแข่งกันมาแล้ว
พี่เป้ย
หงุดหงิดแล้วหงุดหงิดแล้วเมื่อกี้จะไปดูดบุหรี่ตรงบันไดแม่บ้านไม่ให้ดูดแม่บ้านให้ไปดูดตรงหงุดหงิดเลย
ไม่มีไอ้เนี่ย
ยืนดูดอยู่กับหน้าห้องน้ำ ที่ตรงตามเวลา
สวัสดีค่ะขอบคุณนะคะขอบคุณนะคะ ขอบคุณนะคะ ขอบคุณนะคะสิบห้านาทีพอนะหนูเอาตุ้งลงเด้อหนูไม่เอา เกรงใจ ไม่ได้มา ขอบคุณครับ
เนี่ยใครเป็นเจ้า
อยู่นี่ พ่ออยู่นี่
สาม
ครับ
ถามเดี๋ยวใช้แต่งก็เดียวแต่ใช้แต่งประมาณ
พี่ พี่ก้องเป็นตัวเดิมครับ
ชั่วโมงครึ่ง
แล้วใครเป็นพยานของเรา
ใครอ่ะไอ้ไอ้ภูมิอ่ะภาคภูมิ
อาครูบอก มาเร็ว
ได้อยู่ไม่มีอะไรนี่
มาเร็ว
พยาทรงทำหนักไหมอ่ะ
ไม่หนักจ้ะ
ไม่หนักแค่
เดี๋ยวเดี๋ยวเปลี่ยนใหม่ก็คือเอาแค่นี้พอพี่
เอากระชับเลยมีลำ
พี่ ไม่ไม่ไม่คือพ่อเดี๋ยวพอพอพ่อเขาย้ายไปอ่ะก็คือให้พี่ภาคภูมิอ่ะเดี๋ยวพอเจอเจอตัวตู้แล้วฟันลูกตบเลยแล้วเดี๋ยวการลงเก็บไว้เย็นเราเป็นเย็นเลยไม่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 ต้องไปไฟที่หน้าการหลง
ตรงไหม อืมลืมเอาไอ้นี่มาไม่ได้เอา ไม่ได้เอาไอ้
เออ
ฟันแล้วลูกตบเลย
เราตามนั้น
แล้วหน้าการหลงเก็บเลย
นะ อ่ะ โอ้ยมานั่งเฉย นี่
พ่อผมลงแบบตัดใช่ไหม
ได้
ผมลงตัดแล้วออกแข่งนะ
บอก บอกไอเอสแล้ว
บอกแล้วบอกแล้ว
แต่เขาเขาเน้นว่าให้ออกแขกหน้าเวทีแค่
ออกแขก
ก็นั่นแหละผมลงแป๊บเดียวอะประมาณสองเพลง
นั้นแหละ เออ
แล้วเราก็เราก็ให้เขาลงมา คือผมลงก็ต้องเสร็จหมดเลย
ตรงไหม ตรงไหม
ครับผม ว่าไงครับเจ้านาย เอาสั่งแล้วไปเลย
มันไม่ตรงอ่ะ
ยังไม่ทันเอาบัตรคิวติ๊กให้เลยไปเลย
พอแล้วพี่พี่ พอแล้ว
เดินนะเดินรอรอเลย รอเนี่ยเนี่ยทำยาก
ไปลงทะเบียนก่อน
เดี๋ยวไปลงทะเบียนแล้วพ่อ
เดี๋ยวไปรอรับทีหลังที่ตาย
กูก็ให้ก่อนนั่งตั้งนานตอนลงรองพื้นตั้งนานอยู่
คุณใช้น้ำหอมกลิ่นเดียวกันหรือ
ปังปังปัง ลงไปที่คอ
ทำเวลาน้องเจ้าลง <laughs> พี่พี่ดีๆเถอะ แป๊บนึงนะ น้องไทยเออ น้องไทยเอาเอาเอา ตรงไหนนั่นอะ
เอาเอาเอา ดีไหมล่ะ โซเข้าไปไงเอากระจกไหมกระจกน้อยมีนะ
หน้า ฮะ อะไรนะ เดินแบบชุดทันไหมเหรอ
ฮะ
ทัน
ชุดนี้เอาสีอะไร
เดินไป ฮะ
เอาสีอะไร หรือว่าลอง
ฮะ
ร้อยสาม
เออหนูเจอหนูแค่ไอ้นี่เอง โอ้โหติดยากไปเลยทีเนี้ย
ครับ เจอหนูแป๊บเดียว
ใช่เจอ ท้ายแต่งให้พ่อให้ทันฉากฉามฉากฉาม โอเค
พอขอนี้วันนี้
ทันพี่ตั้งไปไหนกัน
ไม่รู้ว่าซื้อเองนะ
ไม่เอา
ไปลงทะเบียน
แนทไปลงทะเบียนครับ สวัสดีครับพี่พี่ ขอบคุณค่ะอุ้ยหนูไม่ได้เอาอะไรมาซับหน้าเลยมีอะไรซับหน้าไหม
เขาเขามาตาม
โอเค
ปักด้วย
ไม่ใช่เอาบัตรลิเก
อ๋อว่าแบบก็ น่าจะต้องปั๊มนะไม่งั้นเพราะว่ามันดูว่ามันต้องแบบ
เอา
เหลียสู่ค่าที่เราจุด
เอากี่อัน
ไม่เราต้องอยู่ตายเลย
ไม่เอา
ครับ
พี่ฝ้ายติดป้ายให้หน่อย
อันนี้คืออะไร
สวัสดีครับ
ผู้ติดตาม
ผู้ติดตามผู้
ก็คือถ้าจะเข้าไปข้างในผู้ติดตามอ่ะ
ต้องมีบัตร
อุ้ย
ดีๆนะ
คือเราเราต้องเก็บไว้ปะ
หยุด
ห้ามจำหนู
เราต้องเก็บไว้ที่ตัว
พี่พี่ฝ้ายวีน
วินใคร
วีนหนู
โดนต้องใส่หัวใส่ดีวะผมก็ใส่
ไม่ต้องไม่ต้อง
ไม่ไม่ไม่ต้อง
หยุดขำสักทีนั่งดี
จบ
แล้วพี่ดา
เอา
เอฟ เดอก
อุ้ยอ่าอ่า
เริ่มเหรอ
หล่อลื่น
ล้มกันทุกคน
พี่ฝ้ายบอกว่าหยุดขำสักทีเถอะไอ้หน้าหมาทุกคนได้ยินไหม
อะไรนะ
โดนแน่
ๆไม่เหมือนใคร
แล้วกิตดาล่ะเขาต้องรับด้วยไหมหรือ
อืมแต่ต้องรับแขกก่อนเลยนะ
หลายที่มาแล้ว
เขามาถึงแล้ว
มันไม่ไหนอะ
เหนียงก็มาใช่ถูกทุกคนหนูขายนะโลละแปดแสน
หยุด
ทุกคนพี่ฝ้ายบอกว่าหยุดสักทีเถอะ หยุดสักทีเถอะไม่ถวย
มันเล็กอะ
มึงนี่ตีเบอร์ได้เดียวจริง
โอ๊ย พี่ฝ้ายตีมือหนูทุกคน
ว่าอะไรหล่อไหม
รอ
เอาจริง
น้อยกว่าหนู
ๆนี่ ไม่เคยดี
ส่ง
ไม่เคยมีดี
ค่ะ
ที่มันเละ ได้ได้ได้
ไปยัง
ไปผลลัพธ์แปลกๆอ่ะ
หยุด เอารองเท้าให้หนูหน่อย
แล้วมันมีรถคนก่อน
พี่พี่ โอ้พี่ฝ้ายบอกว่าเดี๋ยวฝ้ายด้วยสเปรย์เลยหน้าเหม็น
ป้ายไข่
ฝ้ายหนูอะ
เฮ้ยมันหัวเราะแปลกๆอย่างงี้
ทุกคน
เข้ามาก็คือทุกคนจะตกในหน้าห้อง
เอาโทรศัพท์ไปด้วย ว่าต้องนั่งรอ เมีย
นี่
โคตรหล่อโคตรเท่เลยฮะ
ทำไปทำมาไม่ได้เหมือนคนรับรางวัลหรอกเหมื่อนบริการดเดินตามคุณเนตร
นี่ใช จริงถูก รู้ก็ดีแล้ว
เบอร์แปด เราบอกแบบนี้
แนทละอุ้ยพี่ฝ้าย อุ้ยแทงกิ่ว พูดมากไง พี่ไม้บอกว่าทุกคนพี่ไม้บอกว่า พูดง่ายไงเหม็นหน้าจังพูดแบบนั้น ถือไว้ให้ทุกคนได้ดูหน้าวิงเวียงของตัวเองก่อน ไม่ต้องยิ้ม สวัสดีค่ะ
ท่านกำลังชมอยู่ในห้องนี้นะฮะ สตรีมมิ่งนะครับในระบบของการเผยแพร่ผ่านกลุ่มพิเศษนะครับเป็นกลุ่มเฉพาะนะครับ
คน ไปแล้วนะ
ใช่ค่ะ
บายบาย
และต่อไปครับ
ต้องลงไลฟ์แล้ว
ลิเกคณะสอนรักเพชรวิเชียรค่ะ
ไม่ครับเขาเพิ่งมาเนี่ย
ทุกคน
ลำดับต่อไปครับ
ไม่ต้องลงหรอกเนอะ
ลิเกคณะพระเอกวันเฉลิมครับ